สวัสดีครับ เรื่องเล่าในสวน อี พี สองวันนี้ <coughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะเหมือน เหมือนเช่นเคยอ่ะเหมือนเช่นทุกเสาร์อาทิตย์อ่ะเราก็จะ รดน้ำนะตอนนี้เราก็รดน้ำเราต่อไป วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องเล่าเรื่อง อืม วันนี้ขี้เกียจขี้เกียจนะไม่รู้จะทำอะไรดีก็ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยววันนี้เราก็ไปรดน้ำเนี่ยแล้วก็ระหว่างที่เรารดน้ำเนี่ย เราก็จะไปหา ทำกระเป๋าหลุย เตรียมเอาไว้ว่าแหมแลดูแบบมังคุดปีนี้มันแลดกดีเกินอ่ะ เราทำกระเป๋าไว้หน่อยเอาไว้เก็บตังค์เอ้ยไม่ใช่เอาไว้เก็บมังคุด เนี่ยกระเป๋าหลุยแบบเนี้ย ทำจากวัสดุเหลือใช้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะว่าวิธีการทำอ่ะมันทำแบบไหนทำยังไง ไม่ใช่อะไรบ้างไป ไปดูกัน ก่อนจะไปทำกระเป๋าเดี๋ยวเราแวะเปลี่ยนประตูน้ำกันแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้เปิดวาล์ว ดี ไอ วาย ของบ้านเรา นี่ครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ก็ มีกระสอบข้าว สิบห้ากิโล เชือกมัด เชือกกระสอบข้าวอะ กรรไกร แล้วก็เข็ม แถวเนี้ย เริ่มเลย อย่างแรก เดี๋ยวเราตัดกระสอบก่อน ตัดให้มันเป็นรูปทรงที่เราต้องการ ก็ อืม พอเราตัด ได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะเราก็ตัด เศษที่เหลือทิ้ง นี่พับเก็บขอบ พับเก็บขอบไปเดี๋ยวเย็บ มาทีนี้เราก็จะมาเย็บเก็บขอบนะ เก็บขอบกระเป๋าหน่อย นะ เสร็จแล้วดึงด้าน เหยียบเงี้ยมองเห็นป่ะไม่รู้เนี่ย ด้านใน เดี๋ยว อ่า เมื่อจะได้มารูปนี่เราหยิบ ขอบ ขอบของตัวกระเป๋าเราเสร็จสองข้างแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ ที่นี่ก็จะมาทำหูต่อ หูทำหู หูใช่ปะ ไม่ใช่หูกระเป๋านะ จับเงี้ย จับอย่างเงี้ยแล้วเหยียบ แต่ว่ามันสั่นไปหน่อยเดี๋ยวต่อ เดี๋ยวเอาอันหนูต่อ ไป นี่นะ หูมันสั่นไปก็ตัดเอาไอ้ซอบที่เหลือนี่แหละ ทาบ แล้วก็เหยียบดนถอยหลังต่อไปเลย มา เนี่ยครับ ต่อเสร็จแล้วที่นี่ หยิบออกมาประมาณนี้นะ หลังจากนั้นเราก็ นำมาต่อกัน ดูว่าอยากได้ยาวแค่ไหน ก็อย่างประมาณนี้ผมว่าพอดี ไป ที่นี่ก็ ต่อเย็บต่อเหมือนเดิม อ่านี่ครับ เราต่อเสร็จแล้ว ต่อสายเสร็จแล้วมันก็เนี่ย เกือบจะเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าแล้วแหละ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะมาเย็บสายให้มันแบน ทำสายมันเล็กๆหน่อยนะพับแล้วเย็บอีกทีนึง พับเนี้ย เพิ่มความแข็งแรงให้มันนิดหน่อย ฮะ ประมาณเนี้ย ไปเดี๋ยวไปดูกัน เรียบร้อย อืม เสร็จแล้ว หนึ่งลูก อันนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งลูกเมื่อเช้า อันนี้มันจะลึกกว่าน้อยนะ เนี่ยแค่นี้เราก็ได้ กระเป๋าเป้ เอาไว้ใส่ เก็บมังคุด เท่ๆ หนึ่งใบ จริงๆนะ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังว่า ถ้าเราไม่เย็บเองอะ แบบสำเร็จรูปก็มีขายเนี่ยร้านยี่สิบบาทลูกละสามสิบห้าบาท ครับ ก็ เรื่องเล่าในสวนเนี่ย อี พี สองวันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีสาระมั่งหรือเปล่าสาระมากน้อยแค่ไหนก็วันนี้ ยังคิดไม่ค่อยออกนะก็เดี๋ยวฝาก ติดตาม อี พี สามต่อไปแล้วกันเดี๋ยวไปคิดก่อนว่าจะทำไง ส่วน อี พี สองก็ เรื่องทำกระเป๋านี่แหละแล้ว แล้วก็ฝากยางนี่ อะไรทุนทุนทุนแรงได้แล้วก็ทุนไป อุปกรณ์พิเศษเอาไว้เปิดวาล์วนะ ครับ ก็ ลาไปก่อนวันนี้ เอาสั้นๆพอแล้วก็ สาระน้อยๆ <laughs> เดี๋ยวว่ากันใหม่ อี พี หน้านะ สวัสดีครับ